ลุกขึ้นมาแฟนๆ Harry Potter ฮอกวอตส์กำลังจะกลับมาบนหน้าจอแล้ว มีข่าวใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ เอช บี โอ ประกาศว่าพวกเขากำลังเริ่มถ่ายทำซีรีส์ Harry Potter ไม่ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องเดียวกัน ตัวละครเดิม แต่ภาคใหม่ทั้งหมดประกอบด้วย เจ็ด ซีซั่น หนึ่งซีซั่นต่อหนังสือหนึ่งเล่ม พวกเขาสัญญาว่าจะเก็บรายละเอียดในหนังสือให้ดีขึ้น และจะใช้เวลาเพื่อแสดงให้เห็นว่าหนังต้นฉบับขาดอะไรไปบ้าง บางคนชอบไอเดียนี้ แต่บางคนก็ไม่ชอบ อย่างไรก็ตาม เรามีคอลเลกชันเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของ Harry Potter ที่แฟนๆ อยากเห็นจริงๆ งั้นเราไปดูกันเลย เรื่องแรก เรื่องราวของผู้ก่อตั้งโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ มันอาจเป็นภาคแยกที่น่าทึ่ง เรารู้ว่ากอดริก กริฟฟินดอร์ เฮลกา ฮัฟเฟิลพัฟ โรวีนา เรเวนคลอ และซาลาซาซิริทิริน เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ แต่เราไม่รู้อะไรมากกว่านั้นเลย ยังไง ทำไม แล้วพวกเขาเป็นใคร พวกเขามีชีวิตอยู่อย่างไร เกิดอะไรขึ้น มีคำถามมากมายแต่ไม่มีคำตอบ คุณต้องไม่พลาดเรื่องนี้ กลุ่มนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดในโลกแห่งเวทมนต์คืออะไร แน่นอนต้องเป็นกลุ่มตัวกวน เจมส์ พอตเตอร์ ซีเรียส แบล็ก รีมัส ลูปิน และปีเตอร์ เพตติกรู ต้องสนุกสนานที่โรงเรียนอย่างแน่นอน และเราหวังว่าจะได้เห็นพวกเขาตอนเป็นนักเรียน แผนที่ตัวกวนอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของพวกเขา แต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีแค่นั้น คุณรู้ไหมว่าใน Star Wars เรารู้เรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมดของดาร์ธเวเดอร์ได้อย่างไร คงจะดีไม่น้อยถ้าเรามีแบบนี้บ้าง ซึ่งนำแสดงโดยคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ล้อเล่นนะ ผมบอกได้ก็ได้ วอลเดอมอร์ หรือทอมริดเดิล ชีวิตในวัยเด็ก และประสบการณ์ในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าของเขาในวัยเรียน และแน่นอนเราสามารถเจาะลึกลงไปในทุกเหตุการณ์ ที่ทำให้เขากลายเป็นเจ้าแห่งศาสตร์มืดที่ไร้จมูกได้ มันอาจเป็นหนังระทึกขวัญจิตวิทยาแนว dark ที่เยี่ยมมาก คุณว่าไหม และแน่นอนโรงเรียนอื่นๆด้วย เรารู้จักโรงเรียนในฝรั่งเศส โรงเรียนในบัลแกเรีย และสัตว์มหัศจรรย์ทำให้เรารู้จักโรงเรียนในอเมริกา แต่มีโลกกว้างที่รอเราอยู่ จะมีตอนที่แยกเป็นแต่ละโรงเรียนอย่างละเอียด พร้อมตัวละครและเนื้อเรื่องที่น่าทึ่งใหม่ๆ พวกเขาอาจมีประวัติศาสตร์เวทมนต์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และผมอยากรู้ทั้งหมดเลย เท่าที่เรารู้จะเป็นฉบับรีเมค นักแสดงใหม่ทั้งหมด แต่มีข่าวลือว่าจะมีนักแสดงหน้าเดิมมาร่วมด้วย ทอมเฟลตัน ที่รับบทเป็นเดรโกมัลฟอย อาจกลับมาแสดงในบทบาทของ ลองทายสิ ลูเซียสมัลฟอยนั่นเอง นอกจากนี้พวกเขาจะเปิดเผยกระบวนการตัดสินใจที่เป็นความลับสุดยอดของพวกเขาสำหรับเรื่องสำคัญด้วย มันจะเป็นประมาณว่า อีนี่มีนี่เฮอร์ไมโอนี่โม การจับด็อบบี้ด้วยปลายเท้า ถ้าเขาตะโกนก็ให้ถุงเท้าเขาแล้วเขาก็จะไป จบก่อนนะ